ก่อนที่ส้มจะไปขายของส้มมีนัดก็คือจะไปงานวันเกิดของทอรี่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Thank you so much. เขาตามมาซื้ออีกอาทิตย์นี้สองเจ้าเลยค่ะทุกคนดีใจมาก สวัสดีค่ะทุกคนพบกับส้มและทีมในช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะคะ สวัสดีค่ะ ทีมขับรถยังยกมือไหว้ได้อีกเนาะ อันนี้เรากำลังจะไปขายของนะคะ จะไปขายก๋วยเตี๋ยวเรืออีกแล้วนี่นะคะ เอาทั้งต้นกล้าผักและก๋วยเตี๋ยวไปขายเนาะ วันนี้ก่อนที่ส้มจะไปขายของส้มมีนัดก็คือจะไปงานวันเกิดของทอรี่นะคะ ลูกของ host ที่ส้มเคยเลี้ยงเนาะที่ส้มเป็นพี่เลี้ยงเด็กตั้งแต่จาก 9 ปีก่อนนะคะ วันนี้เขาอายุจะ 10 ปีแล้ว ก็เลยไปงานวันเกิดของเขาแม่ของเขาเชิญมาตั้ง 3 เดือนแล้วนะคะ ไม่ไปไม่ได้เดี๋ยวก่อนจะไปขายของต้องไปวันเกิดเขาก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะสนุกแค่ไหนค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงสถานที่วันเกิดของน้องแล้วนะคะ host นะคะเขาจองเหมือนกับว่าเป็นที่เล่นให้เด็กๆนะคะ แล้วเขาจะได้จัดวันเกิดด้วยกันเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูว่ามันเป็นยังไงส้มก็ไม่เคยเห็นเนาะป๊าป๊า what is in the bag?
An apple.
An apple. ของขวัญวันเกิดให้น้องก็เป็น <laughs> แอปเปิลลูกบอกแอปเปิลลูกหนึ่งจากบ้านของส้มนะคะ แล้วก็มีเงินให้น้องนะคะ เพราะว่าส้มไม่มีเวลาเนาะเราก็มี <laughs> เอาเงินให้น้องอย่างเดียวเป็นของขวัญนะคะ นี่เลยค่ะ เขาบอกว่าอยู่ห้องหนึ่งเนาะส้มไม่รู้ว่า How come they sell beer and wine too? How come? Oh, they have bumper too.
Maybe the parents want beer and wine.
ว้าว มีรถ bump อะไรด้วยนะคะทุกคน เหมือนมีที่ให้เด็กๆนั่งด้วย อยากขับเลย อยากขับ อยากขับ นี่เลย อ๋อ มีห้องนี่ไง ทุกคนมีอลิสกับฟิลด้วย Hello Alice. Hello.
ปกติแอนโทนีจะตามหาซื้อแก้วเบียร์เนาะแก้วสิงหาเบียร์นะคะ วันนี้ส้มก็เลยเอาผ้ากันเปื้อนไม่ให้เขาด้วยเนาะเผื่อเขาดีใจนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ดีนะคะ ถ้าไม่อยากให้เพื่อนไปที่บ้าน ก็มาจัดงานวันเกิดที่สวนสนุกแบบนี้เลยเนาะเช่าห้องประมาณ 2-3 ชั่วโมง แล้วก็มีคนบริการมีพิซซ่าให้ทานด้วยเนาะก็ง่ายๆนะคะสำหรับคนอเมริกัน และนี่ก็เป็นน้องที่ส้มเคยเลี้ยง 9 ปีก่อนนะคะ ตอนนี้โตเป็นสาวแล้วนี่ค่ะหน้าตาก็เป็นแบบนี้ค่ะ ลูกฝรั่งนะคะส้มเป็นพี่เลี้ยงอยู่ 2 ปีเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า Happy birthday to Tori.
Happy birthday to you.
วัฒนธรรมของฝรั่งก็คือว่ารวมกันทานอาหารดื่มสังสรรค์กันเสร็จแล้ว แล้วก็เป่าเค้กจากนั้นก็เปิดของขวัญค่ะ พอน้องเปิดของขวัญเสร็จส้มและทีมก็ขอตัวลาทุกคนเพื่อจะไปขายของนะคะ ไปขายก๋วยเตี๋ยวเนาะ
นี่นะคะทุกคน นี่เริ่มมีดนตรีอะไรขึ้นมาแล้วส้มก็ได้ขายมาสักพักแล้วนะคะ มีลูกค้าประมาณ 4-5 ออเดอร์แล้วเนาะแล้วก็มีลูกค้าที่สั่งกลับบ้าน ทุกคนส้มดีใจมากมีลูกค้าสองเจ้าที่ส้มขายอาทิตย์แรกอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็มีเขาตามมาซื้ออีกอาทิตย์นี้สองเจ้าเลยค่ะ ทุกคนดีใจมากเลยนี่เลยมีลูกค้าสั่งกลับบ้านนะคะ สิ่งที่ร้ายแรงที่สุดในการมาขายของที่สวนสาธารณะก็คือว่ามันไม่มีห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของส้มก็คือรถตู้ของเรานี่แหละห้องน้ำของส้มนะคะ นี่ปิดม่านอะไรนะคะ ข้างหน้าข้างหลังก็ปิดม่านเนาะอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเล็กๆนะคะ มันกดชักโครกได้ด้วยทุกคนนี่มันกดชักโครกได้ด้วยนะคะ สะอาดไม่มีกลิ่นเนาะเราซื้อมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย เพราะว่าเวลาเราไปขายของที่ไหนมันไม่มีห้องน้ำมันทรมานทุกคนมันทรมาน ตอนนี้ปวดเหี่ยวไปเหี่ยวก่อนนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศสวนสาธารณะนะคะ นี่เลย เริ่มมีเพลงเปิดแล้วสนุกสนานเลยค่ะ ต้นไม้ข้างล่างนี้ เย็นมาก หมายถึงว่าต้นไม้ทำให้ข้างล่างเย็นนะคะ ดูทีมเฝ้าร้าน ร้านของเราอยู่ตรงนี้ <laughs> มาตั้งสุดท้ายเพื่อนแล้วก็ตั้งตรงแดดนะคะ ที่จริงแดดมันก็ไล่ไปตรงนู้นแล้ว
$10.
$10?
About
Can I buy this thing?
You have to ask my wife.
<laughs>
I think it's no.
ช่วงนี้ส้มและทิมก็จะตัวกลมๆหน่อยค่ะ เพราะว่าเป็นการทดลองทำสาคูไส้หมูของส้มเนาะส้มก็ให้ทิมทดลองกินด้วยว่ามันอร่อยหรือเปล่า แล้วก็ส้มก็ทดลองเองด้วย ทดลองทำจนกว่ามันจะดีจ้า
Thank you so much. Yep.
ปรากฏว่าสาคูไส้หมูของเราขายดีมากหมดแล้วนะคะ สาคูไส้หมูหมดแล้วเหลือแต่ก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคน เหลือแต่ก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวส้มจะพามาดูน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอีกทีนึงเนาะ
ทีมก็ใจดีมากๆ ช่วยส้มเก็บถ้วยแล้วก็ยังช่วยถ่ายวิดีโอให้ส้มด้วยนะคะ เราขายกันประมาณ 3-4 ชั่วโมงเนาะ ก็ใกล้ค่ำแล้วเราก็พากันยกของกลับบ้านค่ะ วันนี้เราก็ได้เงินมาประมาณ 400 ดอลลาร์หรือ 14,000 บาทค่ะ หลายๆ คนถามว่าน้องส้มขยันจัง เอาเงินไปไว้ไหนนะคะ ปีนี้ส้มและทีมก็ทำรั้วใหม่ค่ะ หมดไปตั้ง 7,000 ดอลลาร์เนาะ แล้วก็ซื้อรถใหม่เพื่อทำมาหากินนะคะ อันนี้ก็ตกประมาณ 60,000 ดอลลาร์นะคะ และเราก็ทำหลังคาใหม่ที่พายุพัดเสียหายไปปีที่แล้วก็หมดไปตั้ง 17,000 ดอลลาร์นะคะ ท่านใดอยากรู้ว่าเท่าไหร่ต้องเอาไปคูณ 35 ค่ะ เป็นอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทตอนนี้เนาะ ที่พูดมานี่ก็คือไม่ได้อวดรวยเนาะ ก็คือหนี้ทั้งนั้นเลยค่ะ เราเป็นหนี้เราต้องขยันหาเงินนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อเมริกาเป็นเงินหมดเลยค่ะ ก็คือว่าจะเดินออกไปนอกบ้านแป๊บเดียวก็ต้องจ่ายตังค์แล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้ วันนี้ส้มก็ต้องขอตัวลาก่อนจ้า เจอกันวิดีโอหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ